องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเลยตรัสว่า การที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาซึ่งเป็นอยู่ในสองบริษัทในบริษัทสี่เนี่ย ต้องมีหลักธรรมอยู่ ต้องมีหน้าที่นะครับ ที่ต้องปฏิบัติในสถานะที่เป็นอุบาสกอุบาสิกาอยู่ 7 ประการด้วยกัน ประการแรกก็คือไม่ขาดการเยี่ยมเยียนพบปะพระภิกษุนะครับ ข้อแรก ข้อที่สองก็คือไม่ละเลยการฟังธรรม ข้อที่สามก็คือศึกษาในอธิศีลนะครับ สี่ มากด้วยความเลื่อมใสในพระภิกษุทั้งหลายทั้งที่เป็นเถระ นวกะ และเป็นผู้มีพรรษาปานกลาง ห้า ไม่ฟังธรรมด้วยตั้งใจจะคอยเพ่งโทษติเตียนนะครับ หก ก็คือไม่แสวงหาทักขิไณยะภายนอกหลักคำสอนนี้ก็คือไม่ไปฟังหลักคำสอนของศาสนาอื่นนะครับ เจ็ด ก็คือกระทำการสนับสนุนพระศาสนานี้เป็นเบื้องต้นคือขวนขวายในการอุปถัมภ์บำรุงพระพุทธศาสนา นี่คือหลักการของอุโปสกธรรม